ไอ้ที่ไปออกขอศาลออกหมายจับเป็นคดีฟอกเงินเพราะเส้นทางเงินฟังจากคำร้อง และฟังจากอธิบดี DSI ท่านยุทธนาแพรดำเนี่ยท่านบอกว่ายังไง มันมีเส้นเงินจากบริษัทดิไอคอน โอนเงินเข้าไปที่บอสพอล
ค่ะ
แล้วจากบอสพอล
โอนมาที่แม่ของคุณสามารถ
แล้วจากแม่คุณสามารถ
โอนมาที่คุณสามารถอีกที
นี่
ค่ะ
มันก็เลยเป็นกรณีที่แจ้งข้อหาฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินจริงๆก็มีบอสพอลด้วย
ค่ะ
มีคุณแม่คุณสามารถแล้วก็ตัวคุณสามารถ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแจ้งข้อหาบอสพอลอีกทีหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ คือประมาณ3 ล้านเศษ
อืม
จากบอสพอลเนี่ย2 ล้าน
ค่ะ
5จากบอสปีเตอร์อีกประมาณ5 แสน แต่นอกเหนือจากนั้น พอไปดูบัญชีคุณแม่
ค่ะ
100 กว่าล้าน
ปรากฏมันมีเงินจากแหล่งอื่นนะคะ เข้ามาหมุนเวียนอยู่ในบัญชีคุณแม่ประมาณ100 กว่าล้าน คือเข้ามาในบัญชี
ฟังจาก DSI จะตรวจสอบด้วย
ใช่
ว่าเงินเข้ามาเนี่ยได้เสียภาษีไหม
แล้วมันเป็นเงินจากไหนอย่างไรเกี่ยวข้องกันไหมกับกรณีดิไอคอน
หรือจะเป็นประเด็นใดเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
มันถึงสุดแสนจะระทึกใจโดยแท้ แต่ในที่สุดเมื่อวาน ลูกสามารถของคุณแม่ แม้จะกอดกับคุณแม่หลั่งน้ำตาคาศาลเลยนะ
ตรงหน้าบัลลังก์เลยคุณแม่มันเล่า
อันนี้ผมไม่ได้พูดเองแม่บอกว่ายังไง
ค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณสามารถกับคุณแม่เนี่ยกอดกันตรงหน้าบัลลังก์เลยอะค่ะ แล้วคุณสามารถก็บอกว่าแม่
อืม
ผมทำเพื่อประเทศไทย ทำไมผมโดน
อืม
คือตัวคุณแม่บอกว่าขอบคุณผู้พิพากษาในส่วนของคุณแม่ที่ให้ความเป็นธรรมที่คุณแม่ได้ประกันตัวใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่สงสารลูก เพราะว่าระหว่างที่อยู่หน้าบัลลังก์ศาลเนี่ย
อืม
กอดคอกับลูกร้องไห้
อืม
คุณแม่บอกร้องทั้งคู่ คุณแม่ก็ร้อง ลูกก็ร้อง แล้วลูกก็พูดกับคุณแม่ว่าแม่ ผมทำเพื่อประเทศไทยทำไมผมโดน
อืม
แม่ผมทำผิดอะไร ทำไมผมต้องโดนกลั่นแกล้ง
อืม ไหนนะ อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะ
ฮะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
แล้วก็บอกว่าตอนที่ DSI มาค้านประกัน บอกว่าจะขอสืบพยาน30 ปาก คุณแม่คุณสามารถบอก ท่านผู้ชมสามารถเองโดนคดีฟอกเงินแต่สามารถบอกว่าบริษัทดิไอคอนคดีหลักเรื่องฟอกเงินยังไม่ถึงที่สุดเลย
แล้วทำไมเนี่ยตัวคุณสามารถถึงโดนแล้วและไอ้30 ปากนั้นน่ะมันมาจากไหน
ช่วงหนึ่งคุณแม่ของคุณสามารถร่ำไห้ ผมดูภาพแล้วใช้คำว่าส่งเสียงร่ำไห้ดีกว่า ถ้าร่ำไห้เนี่ยต้องมีน้ำตา อันนี้คือการส่งเสียงร่ำไห้บอกว่าเป็นห่วงลูก รักลูกและสงสารลูกเหลือเกิน ตอนนี้ลูกก็หมายถึงคุณสามารถอดข้าวอดน้ำ
ฉันก็ไปห้ามลูกว่าอย่าทรมานตัวเอง ฉันบอกว่าลูกจ๋าแม่ให้หนูเกิดมานะลูก หนูต้องสู้ สู้เพื่อความยุติธรรม ลูกต้องอย่าอดข้าวอดน้ำ ซึ่งคุณแม่บอกลูกเนี่ยอดมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว จะอดข้าวอดน้ำประท้วงจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม
เมื่อนักข่าวเราธนพงศ์โสภาก็เลยถามว่านี่คุณแม่ได้ปรามลูกชายห้ามไม่อย่าอดข้าวนะ
ตอนที่คุณแม่ปรามลูกชายตอบว่ายังไง คุณแม่บอกลูกชายไม่ยอม จะอดจนกว่าจะได้ประกันตัว ฟังแล้วรู้สึกเศร้ามาก เพราะว่าดิฉันเป็นคนทำให้ลูกเกิดมา
เพราะ
ตอนนี้ฉันเป็นห่วงสามารถเจนชัยจิตวณิชมาก ขอโทษนะคะ ฉันรักลูกและฉันก็สงสารลูกค่ะ ตอนนี้ลูกอดข้าวอดน้ำฉันไม่อยากให้ลูกทรมานตัวเอง ฉันบอกลูกจ๋าแม่ให้หนูเกิดมานะลูกหนูต้องสู้ลูกสู้เพื่อความยุติธรรม ลูกต้องอย่าอดข้าวอดน้ำลูกต้องมาสู้ความเป็นจริงค่ะ นะคะสามารถขอโทษนะคะดิฉันถึงขอขมาแทนลูกจริงๆถ้าลูกดิฉันได้ล่วงเกินใคร ขอให้เมตตาอโหสิกรรมกับสามารถเจนชัยจิตวณิชด้วยเถิดวันนี้ฉันได้กอดคอกับลูกร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูก สามารถบอกแม่ผมทำเพื่อประเทศไทยทำไมผมโดนพี่จ๊อบไม่ยอมค่ะพี่จ๊อบจะขออดข้าวอดน้ำจนกว่าเขาจะได้ประกันตัวเศร้าค่ะเพราะฉันเป็นคนที่เขาเกิดมานะคะฉันขอโทษนะแม่ลูกไม่ได้เตรียมกันนะคะฉันก็ขอความเป็นธรรมค่ะ นะคะยังไงก็ขอความเมตตาให้กับลูกชายฉันด้วย
แน่นอน คุณสามารถต้องยอมรับ เป็นจุดสนใจเพราะเคยมีบทบาททางการเมืองเหลือเกิน
ค่ะ
ท่านผู้ชมในช่วงที่ผ่านมา พูดกันตรงๆ ตั้งแต่ก่อนยุบพรรคก้าวไกลแล้ว
อา
คนนี้แหละคุณจ๊อบสามารถเจนใจจิตวณิช ถ้าเราดู ย้อนกลับไป เป็นคนที่ออกมาเชียร์ลุงป้อมเลย ลุงป้อมมีโอกาสเป็นนายก โดยเฉพาะที่พูดถึงขนาดว่าเดี๋ยวมติออกมานะพรรคก้าวไกลจะโดนยุบ 90 เลย และจะมีสสพรรคก้าวไกลประมาณ 70 คน มายกมือให้ลุงป้อม เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ชมจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ถึงแม้จะมีใครออกมาสบประมาทหยาดเหยียดก็ตามทีแต่เจ้าตัวบอกมีความเชื่อมั่น ขณะที่อีกมุมหนึ่ง ปรากฏระหว่างที่คุณสามารถปฏิบัติการ บรรดาคนในพรรคพลังประชารัฐณขณะนั้น ในปีกข้างของคุณธรรมนัสพรหมเผ่า คุณไผ่ลิกอย่างนี้จำได้ไหม
ได้ค่ะ
ออกมาบอกว่ายังไง ในทมอง ไม่ได้แล้วต้องขับออกจากพรรค
ค่ะ
จะไปยื่นหนังสือไปขอพบลุงป้อม
ค่ะ
จำได้ไหม
ค่ะ
คุณสามารถนี่แหละที่บอก ลุงป้อมยังโทรมาให้กำลังใจอยู่เลย บางช่วงนี่เองตามพี่ไม่ทัน เอาว่าหลังต้องเตรียม บางช่วงมีการโพสต์คลิป วิดีโอคอลกับลุงป้อม
อ๋อใช่ใช่แล้วลุงป้อมท่านยิ้มอยู่
จำได้ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> จำได้ไหม
ค่ะนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
ค่ะ
มีสองภาพด้วย <laughs> นี่ ยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีความดุเดือดถึงขนาดมีการแถลงตอบโต้กับฟากหนึ่งในพรรคของตัวเอง
ค่ะ
พลังประชารัฐใช่ไหม
ใช่
ผมผิดตรงไหนเหรอผมจะเชียร์ลุงป้อมเป็นนายก
อืม
ท่านผู้ชม ช่วงหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยสามารถไปดึงคุณวันอยู่บำรุงนะ
ใช่
ออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาอยู่กับลุงป้อมนะ
ค่ะมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งที่กทมเลย
เนี่ย นี่ยังไม่นับบทสัมภาษณ์ต่างๆที่มีความโดดเดือด เขาเป็นกรณีตอนนั้นมันมีเรื่องคลิปอื่นน่ะ คลิปที่คุณหมาแก่ ดนัยเคยเผยแพร่เองไม่ต้องเปิดซ้ำ
อ๋อ
เกี่ยวกับว่ามีเสียงละไม้คล้ายลุงป้อม
ค่ะ
กับใครต่อใครจำได้ไหม
ค่ะ
คุณสามารถนี่แหละเป็นคนออกมาบอกว่า AI
อืม
จำได้ไหม
ใช่ใช่
AI แล้วก็บอก ผมจำได้ภาพการแถลงที่สภาเนี่ย
ไอ้เรื่อง เราก็บอกไปถึงเรื่องคลิปบ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรประมาณนั้นด้วยอะค่ะ
ทางนี้เขามีนะ
เออค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
<laughs> มันเลยมีที่มาที่ไปของความเป็นจุดสนใจ ไม่มีใครคาดคิดเลยนะถูกไหม
อืม
ว่า จากวันนั้น จะมีเรา และนาย มันเกิดเป็นประเด็นที่ตัวเองมามีปัญหาเรื่องคลิป ซึ่งก็เช่นเดียวกัน ตอนที่สัมภาษณ์จากเมืองจีน ผมก็ว่าแล้ว ทำไมนักข่าวพากันไปถามคุณสามารถเสียงมันคล้ายเหรอ เจ้าตัวบอกไม่ใช่ผม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่แล้วก็ถ้าใครเอาไปใช้เอาไป นำเสนอเผยแพร่จะดำเนินคดี ค่ะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ ไม่ได้มีปรากฏตัวอะไรถูกไหมมีปรากฏตัวไหม
ก็เหมือนเงียบไปอะค่ะ
อืม
อืม บอกผู้ใหญ่ไม่ให้พูด
หรืออย่างไร ไหนท่านผู้ชม
คุณผู้ชมถามว่าแล้วคุณแม่ได้ดูดวงให้กับลูกมากไหมลูกสามารถไหม
ดู
ดูคือคุณแม่ของคุณสามารถเนี่ยเป็นหมอดูนะคะเมื่อวานนี้คุณแม่ก็พูดถึงเรื่องนี้แหละว่าได้ดูดวงให้กับลูกสามารถ
คือดวงไม่ดี
เดือนนี้
ลูกก็ยังมาบอกเลยใช่ไหม
ไปบอกลูกเตือนลูกว่าเดือนนี้ดวงไม่ค่อยดีนะ
ฟังดีกว่า ดูดวงอ่ะ
รอด 100% ขอโทษนะคะดิฉันรอดค่ะรอด 100% ขอโทษนะคะดิฉันไม่ได้เข้าข้างลูกคำนวณจากดวงชะตาสามารถอาจจะผิดที่ว่าไปล่วงเกินผู้ใหญ่บางท่านสามารถอาจจะผิดที่แข็งเกินไปสามารถอาจจะผิดวจีกรรมสามารถไม่ดีสามารถตรงเกินไปแต่จากนี้ไปสามารถพ้นแล้วค่ะหนูบอกได้เลยเพราะฉันเป็นคนทักเขาเองว่าเดือนนี้เขาไม่ดีนะคะพ้น1 ธันวาไปเขาดีขึ้นและยังไงเขาก็ได้ประกันตัวร้อยแน่นอนค่ะรอดแน่นอนเพราะสามารถไม่ผิดดิฉันแม่ลูกตกเป็นจำเลยสังคมผู้ใหญ่บอกให้สามารถนิ่งสามารถไม่ต้องออกมาโต้ตอบทั้งที่ฉัน มีหลักฐานเด็ดในการที่จะต่อสู้แต่สามารถไม่งัดหลักฐานออกมาเพราะสามารถต้องการสู้ในกระบวนการชั้นศาล
ยืนยันว่ามี
มี 100% ค่ะและฉันแม่ลูกไม่ผิดแน่นอน
ท่านผู้ชมถามเข้ามาผมไม่รู้ หมวกใช่ไหม ฮะ หมวก
คือหลายท่านก็ไปจับสังเกตว่า
คือท่านผู้ชมมาดูข่าวละเอียดไปไหม
หมวกของคุณแม่เหมือนมีกระจก
กระจกสะท้อนสิ่งชั่วร้ายไปเปล่า
หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ตกแต่งไหมใบว่า หรือว่ามันเป็นความมีคนจับสังเกตว่ามันเป็นกระจกอะค่ะ
ฮะ ไม่รู้ถามมาโอ้โหถามขนาดนี้ ใช่ไหม แล้วบาสเมื่อวานทำไมไม่ถาม
เพราะตอนแรกคุณแม่ลงมาเนี่ยไม่มีหมวกนะคะ
บาสทำไมไม่ถามคุณแม่
เนี่ยช่วงจังหวะตอนแรกที่คุณแม่ลงมา แต่ดูแกน่าจะชอบสีเหลืองนะคะ
เนี่ย มี
อ๋อมีอยู่แล้วแสดงว่าก่อนลงมาแกใส่หมวกอยู่ สงสัยคุณแม่ชอบสีเหลืองกระเป๋าก็เป็นสีเหลืองอะค่ะ
อ่ะเปิดเสียงลงตอนลงมาเลย ตั้งแต่ลงมาเลยเปิดเลยเปิดเพลงเลย
อ่า
ประจำศาลอาญาครับประจำ
เนชั่นนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะเดลินิวค่ะเดี๋ยวประมาณนี้ก็ได้ค่ะแม่อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ทุกคนก็ได้ดูข่าวแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในเมื่ออยากให้แม่สามารถดัง แม่สามารถก็ขอดังนะคะดังด้วยความดีนะคะเพราะว่าทั้งแม่และลูกไม่มีความผิดอะไรเลย
อ่า
ข้อแรกขอเป็นตัวแทนสามารถเจนชัยจิตวณิช ถ้าได้ล่วงเกินผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ ล่วงเกินคนใดก็ตาม คุณแม่ขอเป็นตัวแทนสามารถเจนชัยจิตวณิช ขอขมาขออโหสิกรรม อย่าได้ถือสาเอาความลูกชายเลย
อืม
นะคะขอให้เขาได้มา ช่วยประเทศชาติให้เขากลับมาได้เล่นการเมืองเขาอาจจะผิดพลาดไปบ้าง นะคะดิฉันไม่ได้เข้าข้างลูกนะ อันนี้เรื่องที่สองผ่านไปแล้วเรื่องที่สามขอขอบคุณศาลอาญาขอขอบคุณผู้พิพากษาที่ยังมีความเป็นธรรมให้ดิฉันได้ประกันตัว นะคะ ก็ขอสู้ค่ะสู้จนถึงที่สุดสู้ในความยุติธรรมประเทศไทยยังมีความยุติธรรมอยู่ นะคะข้อที่4ขอขอบคุณ DSI ที่ดูแลดิฉันเป็นอย่างดี ให้การกินดีมากให้การกิน อุดมสมบูรณ์ค่ะอยู่อย่างมีความสุข ทุกท่านดีมากค่ะฉะนั้นเรื่องคดีว่ากันไปตามคดี นะคะดิฉันทั้งแม่และลูกขอสู้ เพื่อความเป็นธรรมนะคะแล้วก็ ดูกันต่อไปนะคะแล้วก็เมื่อวานดิฉันได้คิดสั้นขอโทษนะคะ ไปนอนโรงพยาบาลมา1 คืน เพราะน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าดิฉันแม่ลูกผิดตรงไหน นะคะจริงอยู่ฉันเอาเงินบอสพอมาแต่ฉันเอามาเมื่อปี64นะคะหลักฐานมีนะคะและได้ทำ เงินส่วนหนึ่งทำบุญเงินส่วนหนึ่ง ให้กู้ นะคะฉันก็โอนเข้าบัญชีสามารถก็ไปจ่ายบอสพอแล้วบอสพอก็ได้ทำหนังสือออกมาแล้ว โดยลายเซ็นของบอสพอเลยว่าเขาได้เงินทุกบาททุกสตางค์ฉะนั้นเรื่องนั้นจบเมื่อต้นปี65แล้วณวันนี้ปี67ทำไมยังมาหาเรื่องเราอีกนะคะและช่วงปี64 65บริษัทยังไม่มีปัญหาอะไรณวันนี้บริษัทก็ยังไม่มี ความผิดอะไรตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน อย่าโทษบริษัทนะคะผู้เสียหายอาจจะไม่รู้เรื่องอาจจะอะไรขอความเป็นธรรม นะคะณวันนี้ดิฉันก็ ขอให้ทุกท่านฉันตกเป็นจำเลยสังคมลูกชายตกเป็นจำเลยสังคม นะคะขอ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เงินที่เอามาจากคุณพอนี่จำนวนเท่าไหร่ครับที่มา
2 ล้าน
2 ล้าน
ค่ะ
2.5 ล้าน
ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วเอามาปล่อยกู้แล้วก็พอได้กำไรคืนก็ไปคืนพอใช่ไหมน่าจะถูกไหม
ใช่คืนเขาค่ะมีทุกบาทบอสพอเซ็นเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
2.5 ล้าน
ฉะนั้นถูกต้องค่ะทุกบาททุกสตางค์เขาได้คืนหมดไม่งั้นไม่มีลายเซ็นบอสพอออกมานะคะ
ครับพี่นายครับวันนี้ที่คุณสามารถหมายถึงว่าจะบริหารประท้วงในเรือนจำเหรอ
จะประท้วงเขาประท้วงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเขาประท้วงโดยการไม่กินข้าวฉันบอกไม่ได้ลูกถ้าหนูยิ่งอดหนูตายแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหนใช่ไหมดิฉันเมื่อวานฉันก็เข้าไปนอนโรงพยาบาลมันคือฉันชักดิ้นชักงอ
อ๋อว่า เพราะ
มีความรู้สึก ขอโทษนะคะเสียใจเหมือนกันใช่ไหมอะว่าฉันทำอะไรผิดหรอฉันก็เลยพอตกฉันก็เกิดอาการเกร็งเกิดการชักขอโทษนะฮะเมื่อวานนี้หน้าเบี้ยวเลยอันนี้ไปดูได้จนเขาต้องส่งฉันเข้าโรงพยา
อ๋อ โรงพยาบาลไหนอะ
บาลจุฬาภรณ์10 โมงเช้าฉันก็เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันเพราะฉันขอโทษนะฉันช่วยคน 6,000 คนพ้นทุกข์พอเวลาฉันมีทุกข์เองใครมาช่วยฉันฉันก็เกิดน้อยเนื้อต่ำใจฉันขอโทษนะฉันเอาผ้าปูเตียงผูกคอเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ผูกจริงๆถามเจ้าคิดสั้นจริงๆค่ะผูกอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
คิดสั้นเหรอมีความคิดสั้น ดีเอสไอ
ที่ห้องขังดีไอเลยจนเจ้าหน้าที่มาเห็น
แล้ว ที่ไหนก่อน
เจ้าหน้าที่ก็บอกแม่อย่าทำอย่างนี้แล้วเขาก็ยึดภาพไปเลยอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงไม่ได้เล่นละครนะคะ
อ๋อไม่ใช่เลย ตอนกี่โมงครับพี่วันนั้น
10 โมงราวๆนี้ค่ะแต่รู้ว่าก่อนเที่ยงก็ขอให้ฉันกับแม่ลูกอย่าเป็นจำเลยสังคมนะคะขอให้เราสองคนได้ช่วยเหลือประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ขอโทษขอขมาถ้าทำอะไรให้ใครไม่ถูกใจ
นี่ ก็น่าเห็นใจนะ คนอายุ60 ปีใช่ไหม
ค่ะ
เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตั้งแต่ถูกควบคุมตัวไป กลางคืนเนี่ยถึงขนาดเครียดไงหงิกเลยอ่ะ
มือคุณแม่บอกว่าชักเกร็งมือหงิก
หน้าเบี้ยวเลย
หน้าเบี้ยว
ดีเอสไอต้องส่งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้10 โมงเช้าก่อนจะนำตัวไปฝากขังเนี่ยถึงขนาดเอาผ้าปูเตียงนะ
ที่ห้องขัง DSI
มาผูกคองี้เลย
แม่บอกพยายามเอาผ้าปูเตียงจะเอามาทำร้ายตัวเองแต่ว่าเจ้าหน้าที่เห็นก็เลยมาห้ามไว้ก่อน ค่ะ
อ่ะ ถ้าไม่สิท่านอยู่บ้านใช่ไหมลืมนึกไป ได้ประกันตัวในวงเงิน
ค่ะ
500,000 บาท
ค่ะ
ท่านผู้ชมย้อนกลับมา ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวผมไปตรงนี้นิดหน่อย มีประเด็นที่คุณวิลาวัลย์คุณแม่คุณสามารถซึ่งเมื่อวันนี้ศาลให้ประกันตัวเพราะเชื่อว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ค่ะ
เพราะดีเอสไอจับกุมได้ที่บ้านพักย่านราชเทวีเลยถูกไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะก็คือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอายุมากกว่า60ปีแล้วก็เป็นคนที่ถูกเอาบัญชีไปใช้มีหลักประกันน่าเชื่อถือศาลก็เชื่อว่าจะไม่หลบหนีก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวคุณแม่คุณสามารถ
ประเด็นหนึ่งคุณแม่สามารถบอกกับนักข่าวเรา โดยระบุว่าเส้นทางทางการเมืองของลูกชายลูกจ๊อบเนี่ย คุยกันล่าสุดได้บอกลูกไปทีเดียว สามารถจ๋า ถ้าความเก่งของหนู ไม่สามารถจะช่วยประเทศชาติได้ถอยเถอะลูก ในเมื่อสามารถหนูเก่งเกินไป ในเมื่อสามารถหนูแรงเกินไป ถ้าประเทศชาติไม่ต้องการหนูสามารถก็ไม่ต้องเล่นการเมืองหรอกลูก เราอยู่กันเหมือนประชาชนทั่วไปเถอะ นี่ เป็นบางช่วงบางตอน ซึ่งเจ้าตัวบอกลูกชายยังยืนยันว่าอยากจะช่วยประเทศชาติต่อไป ขอพูดด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าข้างลูกชายเลยว่าลูกชายเป็นคนเก่ง
สามารถเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนได้
แต่
บางครั้งลูกของคุณแม่เนี่ยแรงเกินไปก็เลยถูกตัดไม่ให้มีปากมีเสียง
จ๋าถ้าความเก่งของหนูไม่สามารถช่วยประเทศชาติได้ ถอยเถอะลูกสามารถเก่งเกินไปสามารถแรงเกินไปถ้าประเทศชาติไม่ต้องการสามารถก็ไม่ต้องเล่นการเมืองลูกเราอยู่ของเราตามประชาชนคนธรรมดายังไงก็ตามที่ฉันก็ขอขมาแทนสามารถด้วยถ้าสามารถได้ล่วงเกินผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจทั้งหลายโปรดเมตตาอโหสิกรรมกับสามารถด้วยเพราะสามารถแข็งเกินไป สามารถพูดอะไรตรงเกินไปค่ะสามารถต้องการมาช่วยสามารถเป็นคนเก่งนะคะที่ฉันไม่ได้เข้าข้างลูกนะ เขาสามารถรู้ว่าตรงไหนคือตรงไหนแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ขอตัดพรรคพลังประชารัฐออกไป จากสามารถเลย ไม่ยุ่งเกี่ยว สามารถไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ สามารถสู้ด้วยตัวคนเดียว ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ แค่นั้นจบค่ะ